สวัสดีเช้าวันอังคาร ที่ 17 นะครับ 17 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้พามาชมลูกไหลนะครับบ่อลูกไหลในน้ำเขียว ที่ผมถ่ายในคลิปก่อนเนี่ยนะครับ ที่ว่าหมักน้ำเขียวสาหร่ายคลอเรลล่า วันนี้ลูกไหล เกิดแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่นะฮะ มันก็เกิดของมันเอง ก็คาดว่า บ่อเนี้ยมันเป็นบ่อที่เคยเพาะลูกไหลอยู่นะครับ ช่วงที่ผมล้างและตากบ่อไว้เนี่ย ก็อาจเป็นไปได้ว่ามันมีไข่ลูกไหล เล็กๆน้อยๆนะตกอยู่ก้นบ่อ พอคราวนี้ น้ำเขียวมันหมด กลิ่นของแอมโมเนียอะไรแล้วเนี่ยมันก็เลย ฟักตัวขึ้นมานะครับก็เลยเป็นลูกไหลแบบนี้นะครับตอนนี้ในตลาดโลละประมาณ 400-500 บาทนะครับ 400-500 บางทียังหาซื้อไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับ บ่อข้างนี้ก็ขึ้นมาแล้วนิดหน่อยผมจริงๆผมไม่ได้อยากให้มันขึ้นนะ อยากสต็อกเอาไว้ ทำน้ำ เชื้อน้ำเขียวนะฮะ บังเอิญมันขึ้นมาเองนะครับ ก็เสียดายไม่อยากให้มันรีบขึ้นไป อยากจะให้ถ้อยไปว่าบ่อนี้หมด ก็จะได้บ่อนั้นต่อแล้วก็หมักบ่อนี้ต่อนี่กลายว่ามาขึ้นแข่งกัน ทีเดียว2บ่อแล้วคราวนี้ มันก็ใช้ไม่หมดมันเยอะเกินไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าผมทำอยู่2บ่อคู่กันนะครับ เห็นตัวไหมครับยิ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 บในลูกไหลนั่นเลยครับ